งดน้ำงดอาหารมาแล้ว แปด ชั่วโมง เผลอกินไปนิดนึง ทำไงดมได้ไหมหมอ งด งดต่อ เผื่อเผลอกินอะไรที่แบบ อุ๊ยคำนึงก็ต้องงด หรือว่าถ้ากินน้ำ น้ำชาน้ำหรือลูกอมอะไรเงี้ยก็ต้องงดต่อนะ ระยะเวลาตามที่คุณหมอดมยาให้งดเลย เหตุผลในการงดน้ำงดอาหารคืออะไรในเรื่องของการดมยาสลบ ก็คือเวลาที่เราหลับแล้วเนี่ยค่ะ ช่วงที่จังหวะที่จะใส่ท่อช่วยหายใจอะค่ะ ถ้าเรามีอาหารอยู่ในกระเพาะ หรืออาหารที่เรากินเข้าไปนิดๆหน่อยๆ หรือบางคนเคี้ยวหมากฝรั่งนะ มันจะไปกระตุ้นเรื่องของการหลั่งน้ำย่อยออกมา ในจังหวะที่คุณหมอใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยค่ะ มันอาจจะเกิดการที่มันจะไหลย้อนขึ้นมาหรือการสำลักเกิดขึ้น และมันจะลงปอด ปัญหาหลักๆแน่ๆเลย ถ้ามันลงปอดปอดติดเชื้อ มีไข้หายใจไม่ดี อาจจะต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจต่ออะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นการงดน้ำงดอาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าเราเผลอกินก็ต้องงดต่อ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอนะจ๊ะ แปด ชั่วโมงก็ แปด ชั่วโมงนะจ๊ะ เพื่อจะได้ทำการผ่าตัดได้ หลังผ่าตัดเสร็จปุ๊บไม่มีปัญหาอะไรเราก็กินได้เลยทันที